นะครับอากาศสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับยอดเซียนเกรียนฮาเร็มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าคนลงคำก็ยังลงไม่เสร็จแต่ว่าเราเนี่ยก็กลัวเพื่อนๆจะขาดตอนนะครับก็เลยรีบทำมาก่อน แต่ก่อนจะไปเริ่มรับชมกันนะครับใครที่ยังไม่ดูตอนที่แล้วเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูตรงตัวด้านบนขวาได้เลยครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมคลิปทั้งหมดของยอดเซียนเกรียนฮาเร็มไว้ที่คลิปเดียวแล้วนะครับส่วนใครนะครับที่เคยดูมาแล้วเนี่ยก็สามารถกดไลค์นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆทุกคนกดกันแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มสู่เนื้อหาใหม่กันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เปิดเรื่องมาที่ข้างล่างเมื่อไม่กี่นาทีต่อมานะครับ อยู่ๆเนี่ยก็ได้เอาน้ำยาอมตะนะครับน้ำยาผ่อนคลายอโรมาออกมา เอ๊ะอยู่ๆแบบนี้ที่มัน หืมมีอะไรงั้นเหรอ แบบนี้ที่มันช่างช่างดีเหลือเกิน แน่นอนอยู่แล้วนี่ไปถึงน้ำยาที่ท่านมู่เซียนส่งต่อในสำนักเลยนะ แถมยังบวกกับทักษะการนวดของข้าอีก แน่นอนว่ามันต้องสุดยอดไปเลยละ ว่าแต่ผิวของพี่เสี่ยวอยู่นี่ดีจังเลยนะ แถมเมื่อคืนนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ข้ารู้สึกว่าข้าแพ้ท่านพี่เนี่ย ก็เล่นทำสนักขนาดนั้นก็ต้องปวดหลังอยู่แล้วละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจัดการเอง โอ้ตรงนั้นแหละ ดีมากเลย โอเคโอเคข้างหลังเรียบร้อยแล้วงั้นก็หันข้างหน้ามาสิ เอ๊ะข้างหน้างั้นเหรอ ข้างหน้าจำเป็นต้องนวดด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะไม่เอาหน้าลังเล เอาละพลิกมาได้เลย มาเร็วอา อะไรกันที่เจ้าแกล้งดูดพลังข้ากันเหรอ จะว่าไปนี่เราทำถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่ปล่อยเจ้านั่นไปคนเดียว แถมพลังมหาศาลนี่ ที่อยู่ไกลๆนั่น นั่นน่ะสินะ นี่ไม่ใช่พลังของท่านพี่แน่ๆข้าชักเริ่มจะกังวลใจขึ้นมาซะแล้วสิ เฮ้ยเจ้าบื้อนั่นจะเป็นยังไงบ้างนะ อึก เจ้ามดปลวกเจ้ากล้าดียังไงมาหันดาบของเจ้าใส่พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ยแค่ร่างจำลองแท้ๆระดับทองคำของเราก็เอามันไม่ลงหรอวะเนี่ย เราชักจะเสียอุปกรณ์เวทมนต์เยอะเกินไปแล้ว ฮึม จงยอมรับในความโง่เขลาของเจ้า แล้วอุทิศตนรับใช้ข้าซะเถอะ <laughs> จะให้เลียตีนเจ้าเนี่ยนะ อย่ามาล้อเล่นหน่อยเลยนะ แต่ว่า ถ้าข้ายอมทำตามเจ้า แล้วคืนนี้น่ะเจ้าจะมานอนที่ห้องกับข้าหรือเปล่าเล่า ข้ามีเรื่องอยากจะสอนเจ้าเยอะแยะเลยละ เจ้าหนู อย่าฝืนตัวเองไปหน่อยเลยนะ ข้ายอมรับในความอดทนของเจ้า แต่ว่าเจ้า ก็ไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้สำหรับอัศวินโป๊ปได้ อดทนอย่างนั้นเหรอ ข้าเคยได้ยินคนเคยบอกข้าแบบนี้เหมือนกัน หากว่าเจ้ากับเธอได้พบกันแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพ flashback ของพระเอกนะครับ ในตอนที่เขากำลังเป็นเด็กอยู่ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาถามเขานะครับ เจ้านะคือเย่กูเหลาใช่ไหม ว้าว สุดยอดไปเลยนะเนี่ย เจ้ามีแววดีในตัวเองนะ เจ้ารู้หรือเปล่า ทั้งกล้ามเนื้อกระดูกแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์สำหรับผู้บ่มเพาะเลยละ ข้าชื่อเหลียวซือ เป็นเจ้าสำนักแห่งมู่เซียนนะ นี่ช่วยตามข้าไปนี่สักเดี๋ยวสิ เอ๋ เดี๋ยวนะ ข้าไม่ใช่พวกหลอกเอาตังค์เด็กนะเฟ้ย ตามมาเถอะน่า เห็นนี่ไหมล่ะ เนี่ยคนที่อยู่ในรูปนะคือข้าเอง หาเจ้าหนู มองอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ ช่างร้ายกาจแต่เด็กเลยนะ เอ๊ะท่านอาจารย์ไม่เอาอย่าบีบแก้มข้าสิ ขนมลูกชุบธรรมดา เอาไว้สำหรับล่อเด็ก ราคาสองเซน นี่นี่ท่านอาจารย์ ข้ามีอะไรอยากจะถามละ มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราฝึกบ่มเพาะอมตะจนจบนะ อืม การบ่มเพาะอมตะงั้นเหรอ ก็นะ มันก็คือการที่ทั้งร่างกายและจิตใจรวมเป็นหนึ่งในวิญญาณนะ ในการที่เราจะบ่มเพาะไปถึงขั้นสูงสุดได้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆหรอกนะ ในตำนานกล่าวไว้ว่า หากเราดูตามฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนทั้งสี่ฤดู จะมีฤดูหนาวเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ที่จะทำให้เกิดเวลาที่มืดสนิท แม้แต่ไฟจากสวรรค์ก็ไม่อาจส่องสว่างได้ในความมืดนั้น เพราะในนั้นน่ะมีแต่ความเย็นเยือก เราต่างก็รู้ดีว่าฤดูหนาวอันอันตรายนั่น เรียกว่าจาโบนิกา และผู้คนจากเมืองที่เหน็บหนาวเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของตัวเอง ให้ต้านทานความหนาวเย็นได้ แต่ก็ไม่อาจคงอยู่ได้ภายใต้แสงแดด เพราะว่าแสงแดดจะทำให้พวกเขาเปลี่ยนกลายเป็นไอน้ำแล้วก็หายไปในที่สุด และในทะเลทางตะวันออกที่มืดสนิท ไม่มีใครมองเห็นส่วนลึกที่สุดได้ แม้แต่การใช้ญาณของพวกเราในการส่องดู เราก็ต้องหยุดชะงัก นั่นก็เพราะเหตุผลในส่วนลึกนั้น มีสัตว์ร้ายโบราณ ที่คอยกลืนกินแสงสว่างอยู่ภายใต้น้ำอันมืดดำนั่น แล้วก็ได้แต่ภาวนาว่า ตัวเองจะไม่มีโชคชะตาไปจบในที่แบบนั้น โลกใบนี้นะมันไร้ขีดจำกัด ความบ้าคลั่งที่อยู่ข้างบน จนถึงความชั่วร้ายที่อยู่ข้างล่าง จากผู้คนหลายเชื้อชาติ เริ่มที่จะรวมกันเป็นหนึ่ง สัตว์ร้ายที่เคยอยู่ข้างบนโลก จะถูกกำจัดลงจนหมดสิ้น ปีศาจจะแฝงตัวในผู้คนและคงอยู่ไปอีกได้หลายยุคหลายสมัย การเริ่มต้นของความโกลาหลของชีวิต และความตายในโลกวิญญาณ พวกเอเลี่ยนที่เราไม่รู้จัก พืชพันธุ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดาวหางที่ไกลแสนไกล สิ่งมีชีวิตในตำนานที่ไม่มีการค้นพบมาก่อน สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นเกินจะจินตนาการได้ เจ้าอาจจะได้พบกับมันสักวันจริงๆ สักครั้งในชีวิตของเจ้า นี่เจ้าคิดเห็นว่ายังไง กวีที่ข้ารวบรวมทุกอย่างที่ข้ารู้จักมานะ โอ้เจ๋งไปเลยครับท่านอาจารย์ แล้วถ้าบอกว่าทั้งหมดนี่นะ มันถูกสร้างจากเทพอมตะล่ะ เจ้าจะคิดว่ายังไง เฮ้โกหกหน้า พระเจ้านะจัดการทั้งหมดนี่ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> คิดงั้นก็ดีแล้วล่ะ เทพอมตะอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอก นั่นแหละข้าถึงต้องเห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าพวกนั้นไม่อยู่จริงแล้วก็ ต้องมีพลังมหาศาลเป็นแน่ ฉันจะเอาพลังของพวกเขามาให้ได้ ถ้าเกิดว่าพวกเขาอ่อนแอกว่าที่คิดเอาไว้แล้วก็ ข้าก็จะฆ่าพวกเขาทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ข้าปฏิญาณกับตัวเอง และนี่ก็คือพื้นฐานของการบ่มเพาะอมตะ ใช่แล้วใช่แล้ว ทำไมถึงเอาชนะแก่นทองคำไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าเราอ่อนแอจนเกินไป แต่พวกเราผู้ฝึกตนในโลกอมตะ คงอยู่ก็เพื่อที่จะฆ่าพระเจ้า ด้วยระดับแก่นทองคำ ดาบชี่ของข้า และเพลงดาบที่สุดยอดที่สุดในโลกอมตะ ข้าจะล้มเทพจอมปลอมนี่ให้ดู ท่านได้ยินข้าไหมท่านอาจารย์ เอาละ เอาดาบของข้าไปกินซะ และจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอันตัดจบในตอนนี้ไปนะครับ เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่บรรยายค่อนข้างเยอะนะเป็นกวีของอาจารย์พระเอกนะครับก็เลยแบบ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะรีบทำตอนใหม่ออกมาไวๆเลยส่วนใครที่กดไลค์อยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ